สวัสดีครับ วันนี้ อากาศร้อนมากนะครับ จะมาอัปเดตสวนผลไม้หลังบ้านนะครับ แอปเปิลก็ลูกโตลูกใหญ่ขึ้นแล้วครับนะครับ จะ มีเชื้อราขึ้นมาครับ นี่ครับ นี่เป็นเชื้อรา ดกมากครับ เดี๋ยวเก็บออกนะครับที่เป็นเชื้อรานะครับ นี่ครับ ลูกใหญ่เริ่มใหญ่แล้วครับ เป็นเชื้อราเยอะครับปีนี้ รวงก็เยอะครับ มา จะพามาดู ราสเบอร์รี่นะครับนี่ก็แอปเปิลนะครับ สดๆนะครับ ลูกใหญ่ๆนะครับนี่ครับขึ้นราเต็มเลยครับ ปีนี้ขึ้นราครับดกด้วย นี่ครับมาดูแบล็คเบอร์รี่นะครับ นี่ครับ แบล็คเบอร์รี่ลูกใหญ่ๆครับ หวานๆหอมๆครับ คิชเบอร์รี่นะครับ ดกมากครับนี่ครับ ไม่ได้ออกมาอัปเดตนานนะครับ เชอร์รี่ครับต้นเชอร์รี่ก็ขึ้นราครับ นะครับ ก็มีอยู่ไม่เยอะนะครับข้างบนน่ะสุกแล้วครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับข้างบนยังแดงๆนะครับ นี่ครับ ก็ลากินครับ แล้วก็นกก็จะมาจิกกิน ครับ นี่ก็ลูกสตรอเบอรี่แคะนะครับ นะครับ ดูแดงๆนะครับสตรอเบอรี่แคะครับ มาดูครับ ราสเบอรี่ก็สุกแล้วครับ ตอนนี้ลูกแดงแล้วครับ ลูกใหญ่ลูกโตแล้ว หวานหอมนะครับลูกนี้ อร่อยมากครับ ไปทำน้ำผลไม้ทำแยมครับอร่อย ครับลูกนี้ครับใหญ่ๆเลยครับ เก็บไปกินแก้เผ็ดครับ ดึงออกมาครับปุ๊บเห็นไหมครับ ครับลูกใหญ่มากครับ หวานหอมครับ ลังโตครับ นะครับของเพื่อนบ้านก็แดงนะครับ แอปเปิลของเพื่อนบ้านนะครับ จะซูมให้ดูแต่เป็นแอปเปิลหน้าหนาวนะครับไม่ใช่หน้าร้อน ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ ทุกบ้านนะครับแอปเปิล เป็นราครับ ครับ ลูกไหนก็มีนะครับ ตรงนั้นนะครับลูกไหน นะครับ ก็มีอยู่นะครับไม่เยอะปีนี้ ลูกไหนครับ นะครับ ดกครับ นี่ครับต้นนี้ก็ขึ้นนะครับมี ลาขึ้นมาครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับเนี่ยครับลา หนอนจับเต็มเลยครับ ลูกนี้ดกปีนี้หิมะจะ ลงเยอะนะครับ ครับ ดูครับ วันนี้ก็ได้ พลังงานแสงอาทิตย์ครับเก็บ กักตุนไว้นะครับ ที่หลังคาบ้านครับ จะพามาดูนะครับ ตรงนี้ก็ต้นสตรอเบอรี่แคะนะครับ กำลังออกลูกครับ ดกนะครับ โอ้โห นี่ก็ต้นมันฝรั่งนะครับ ถั่วลันเตา ร้อนจัดนะครับ แก่นะครับ เก็บไปเยอะแล้ว นะครับ เป็นลูกใหญ่แล้วครับแก่แล้ว โอเคครับจบเลยครับ